อีหลาน้อยมาแล้ว
แม่จักบาทเนี่ย
เอ้ามาหาบ่เห็นหลายมือไปไสนี่ยี่สิบบาท
ไปบ้านมาครับ
ไปบ้านมาย่านบ้านหิแบ้นย่านบ้านหายบ่
ย่านบ้านหาย
วันนี้ใส่แว่นตาน่ารักมากเป็นเด็กเนิร์ด
ไหนล่ะซุ้มนาง
ผมก็ใส่เสื้อให้รถแห่ ครับผมก็เป็นไงพี่น้องมันเสีย
นี่ล่ะได้หยังกินมื้อนี้ลูก กินตำซั่วบ่ย่าสิตำบักแตงตำซั่วบักแตงจักหน่อยจังสิตำแซ่บแซ่บเดี๋ยวย่าจะตำสู้กินนะมื้อนี้คิดอยากนี่คิดอยากกินตำซั่วบักแตงซื้อข้าวปุ้นมานำแซ่บๆเดี๋ยวเดี๋ยวตำแล้วย่าจะแบ่งให้แต่ว่าอย่าว่าได้หน่อยเด้อ <laughs> มื้อมื้อนั้น เอฟ ซี อันแม่ใหญ่อันนั้นเพิ่นว่าเบิ่งคลิปเจ้าอยู่พะนายเบิ่งคลิปเจ้าว่าอันอันเจ้าอันแกงเฮ็ดแล้วเจ้าให้อีหลามาเอาพะนะนางกะจมว่าอีหลาย่าได้ให้หน่อยพะนะว่า <laughs> มันหมานเด้อมื้อนี้เด้ออีหลาน้อยมันหมานเด้อมื้อนี้ปังๆนะลูกปังๆมันหมานเฮงๆเพราะว่าธรรมดาย่าไม่ลงรถนะจะนอนจะนั่งอยู่บนรถ
แล้วพี่มันโอ้จะครบทีมแล้ว
ครบทีมแล้ว
อีหลาน้อยหัวตามากค่ะพี่น้องคุณคุณย่าก็เพิ่งลงมาจากรถ
มาแล้ว
เห็นเพื่อนนั่นเมื่อบ้านกันดอกมาหานึกว่าไม่มา
ก็ย่านเสือเจ้าแท้
อะไรอ่ะ
ลบหลู่
โปรโมทให้วะ
ครบแล้ว
สวัสดีครับ ช่องอะไรบ้างเนี่ย
สี่คนเลย
อันนี้คือไลน์แล้ว
กับไอ้เงามาอีกเต็มแบบ
ตอนนี้น้องมาถึงแล้ว
สู้ได้ป่ะเนี่ยสองอะไรกันสู้อะไรเด้อ
โพดแล้ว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 
พี่บอลค่ะ
พี่บอลเนาะ บอลได้เป็นไหม
เดี๋ยวขอยืนสวยนะไปสวย
หมอนอิงยังไม่ได้อำนั้นยังไม่ได้มาเหรอหมอนอิง หมอน
น้ำบอกพักเลย
ยังไม่ได้มาใช่ไหมอันนั้นน่ะ
ไฮไลท์อันนั้นไลฟ์เพจอันนี้ไลฟ์ยูทูบอันนั้นเก็บคลิปเก็บคลิป
แบบสุดยอดเลย
อันนี้ YouTube เด็
ใช่ครับอันนี้ไลฟ์ยูทูบที่เป็นเพจ
พี่ลีบอกอะไรพี่อา
หน้าใสใช่ไหม
พี่อาร์มกำลังมาพี่อาร์มหลับอยู่
มันไลฟ์เป็นโปรแกรม
เป็นโปรแกรมไลฟ์แล้วก็เอาไปออนทางทนายคนไทย
ไลฟ์ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโปรแกรมแต่งให้จะจ้อยเลยเดี๋ยววันนี้เราแต่งให้จ่อยเลยเอาหนาเรียวๆบ่
แต่ซุมื้อนี้เปิด TikTok ขึ้นมาเพิ่นจะทวงว่า
เดี๋ยวฉีด
ว่าใส่ฟิลเตอร์
เดี๋ยวฉีดโบท็อกซ์ให้ผ่านโปรแกรม
เอามื้อนี้
สวัสดีครับ
มื้อนี้แม่มาบ่มื้อนี้แม่น้อยมาบ่
แม่หน่อยเตรียมอยู่ศรีสะเกษจ้ะย่าบ่มีผู้ใดพามา
อ๋อ โอ้
ถ้าพามาเราก็ต้องกลับไป เพราะว่าวันที่หนึ่งนี้กฐินแล้วจ้ะย่า
อีหล่ามาผู้เดียวติ สองคน
มากับพ่อทิพย์ กับพี่แดงจ้ะ
กฐินวันที่หนึ่งว่าติ
แม่นจ้ะย่า สิลืมเจ้าตัวอยู่ ย่าหวัดดี มันสิฮู้ติ
สวัสดีค่ะ เอาน้องเอมมี่ เอา เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์ เอาพ่อใหญ่โก้
เอ้า
สุริโยบ้านท่า
มื้อนี้คือได้ลงมือเองแม่
มื้อนี้ลงมือเอง เพราะว่าเอฟอันหยังกอบแอดมินข่อยเมื่อบ้าน
แอดมิน เนี่ย
แอดมินข่อยลาป่วย
แม่นบ่ไปแม่ย่างเลยเด้อพุ่นๆๆ
ไป ไปเลย
ไปเลยแม่ว่า
ไปเลย ไปเลย
น้องมาแล้วผู้ใดว่าน้องบ่ทันมาพี่น้องยางเขา
ข่อยคือหิวข้าวแท้เนาะมื้อนี้ เอาน้ำแข็งคือบ่เอามาใส่บัดนี้ น้ำแข็งคือบ่มาเทใส่นี่แหม ใส่แล้วอิหยังใส่น้อยๆมันสิเย็นหยังย้อนซ้ำนี่
โอ้มันดังมันจะได้กินอย่างนี้ไปเอามาไม่ไม่น่ะ บ่ได้ยินดอกกันมันน่ะ มันถูกมันโผกอย่างนี้
เสียงคืออยู่ในถ้ำนี่ เสียงก็เหมือนอยู่ในถ้ำ อืม ทางหลังเวทีบ่ทันได้เห็นหุ่งค่ะพี่น้องคะ ยังไม่ได้เห็นหุ่งเลยข้างหลังเวที
ยังไม่ติด ยังไม่เสร็จไงจอเจอยังไม่เสร็จยังไม่ติด
โอ้ย สะตอเนาะ กานต์ชัยก็ดาย ว้าย แมง แมงมาจากไหนมาขึ้นหัวข้อยเนี่ย ส่วนเที่ย ซุเที่ยก็สิมีน้อง อ่า โน้ต แล้วก็น้องมินติมาช่วย สวัสดีค่ะ บัดนี้ก็เลยมีน้องรุ้งมาเฮ็ด ก็เลยให้น้องรุ้งทำหน้าที่แทนค่ะพี่น้องขา กับน้องสุภาพนี่ล่ะ <laughs>
น้องเจ้าของนั่นแหละ
เพราะว่ามันก็ไม่ได้มากมาย เพราะว่าเราเคยทำมาแล้ว เว้านำเด็กน้อยมันก็ลางเทื่อมันก็คายากเขา เขาก็ยากอันนั้นอันนี้ก็เลยขี้คร้านท่า
บางทีเจองานเร่งนะ
เออ งานเร่งเร่งเขาก็ยากแต่งเนื้อแต่งตัว นู่นนี่นั่นแม่นบ่ล่ะ เราก็เลยเอา เอาเรา เราทำเองดีกว่า มันถึงไม่ได้ยุ่งยาก มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายหรอก แค่นี้แหละ เอาพี่น้องคลิปนี้เอาฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ คุณนายแม่หิวข้าวแล้ว โพดโพบักโมบักแตง สวดจาดฟาดบึ้มพะนะ เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ เอา มื้อนี้บ่มีแอดมินเจ้าของย่างไป ไปเบิ่งทางหน้าแล้ว ไอ้ไปทางหน้าแล้วก็เลยย่างเข้ามาทางใน พอดีกับอีหล่ามาพอดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่นะคะ
ได้คลิปอีหลายัง
ได้แล้วไปส่องเบิ่งว่าหั่นล่ะ ถามอยู่ว่าสิกินตำซั่วนำย่าบ่ เพิ่นอยากอยู่พะนะ ว่าแล้ว จักหน่อยจั่งสิซั่วพี่น้อง เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า รอคลิปหน้าว่าคุณนายแม่จะทำอะไรมั่งนะจ๊ะ ไปละจ้า สวัสดีค่ะ